เป็นไงบ้างก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่หนังออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะว่าอย่างที่พี่จะเห็นกระแสข่าวหนังแบบว่าโหแบบเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าณวันนี้เนี่ยคือประสบคือเสร็จเรียบร้อยแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการถ่ายทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
หลิวมีโอกาสได้ดูหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ แต่ว่าดูพาสของตัวเองอยู่นะคะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็รู้สึกโอ้ยตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ได้แบบว่าออกทุกฉากหรืออะไร แต่ว่าเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นครั้งหนึ่งที่เราได้อยู่ในหนังประวัติศาสตร์ตำนานของเอ่อวงคาราบาวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ลูกค้าท่านใดค่ะรับชมภาพยนตร์จบออกมาในขณะนี้ค่ะพารากอนซีนีเพล็กซ์ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
หลิวเนี่ย พอใจกับ สิ่งที่เราแสดงมากน้อยแค่ไหน
ที่ให้เกียรติมาใช้บริการกับเราในวันนี้ค่ะ
ส่วนตัว ว่าพอใจไหมจริงๆแล้วก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับว่า
และขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านตรวจสอบทรัพย์สินอันมีค่าของท่านอีกครั้ง
เรื่องแรกที่เราแสดงแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับการแบบต้องต้อง
ก่อนออกจากบริเวณโรงภาพยนตร์ และสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่มีความประสงค์จะสแกนบัตรจอดรถ
เอ่อมุมกล้องต้องยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะต้องไป
ลูกค้าสามารถนำบัตรจอดรถพร้อมกับบัตรชมภาพยนตร์
ไปเรียนเอาหน้างานเลยจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็ทำให้เต็มที่สุดๆแล้วเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ทำการสแกนได้ที่ Book Information บริเวณชั้นห้าค่ะตรงข้ามบ็อกซ์ออฟฟิศกรุงศรีไอแม็ก
ค่ะ อืม
สำหรับวันนี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
กดดันแน่นอนค่ะเพราะว่า พี่สิรินทาก็ยังอยู่อะไรเงี้ยก็ยังคือคือประมาณว่ากลัวที่แบบจะมีคน มาเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลิวก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อมองในมุมที่ว่า เออเราก็ ทำให้เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้เป็นกำลังใจให้มากกว่าเพราะว่าหลิวทำเต็มที่จริงๆแล้วอยากจะบอกทุกคนว่านี่เป็นเรื่องแรกที่แบบว่าแสดงได้ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลยไง
ค่ะแล้วพูดถึงในหนังเนี่ยร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ค่ะได้ร้องเพลงด้วยก็คือตอนร้องเนี่ยคือ บอกไว้ก่อนว่ายังไม่เคยได้ร้องอะไรที่เป็นลูกทุ่งจ๋าขนาดนี้เพราะว่าทุกคนจะ เห็นหรือส่วนใหญ่จะร้องเพลงเร็วแต่อันนี้เป็นเพลงช้าที่บรมครูที่เป็นบรมครูเพลงลูกทุ่งนะคะได้มาแต่งไว้คือครูการการุณแล้วเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ สองสามเดือนที่ผ่านมาเองแล้วหลิวรู้สึกว่า เฮ้ยยังไง เราจะร้องให้ดีที่สุดเพื่อมอบให้กับครูการการุณที่เสียชีวิตไปแล้วก็เพื่อมอบให้กับแฟนๆของชาวลูกทุ่งแฟนๆของพี่สิรินทานิยากรแล้วก็แฟนของหลิวด้วย ด้วยด้วยค่ะเพราะว่า ในอัลบั้มชุดนี้คือโปรดิวเซอร์ที่ที่มาทำเนี่ยในในหนังเรื่องนี้ก็คือ
พารากอนซีนีเพล็กซ์สวัสดีค่ะ
อาจารย์พยัคฆ์ภูวิชัยซึ่งแต่งเพลงให้กับหลายๆท่านอย่างเช่นพี่แช่มแช่มลำ
ลูกค้าท่านใดค่ะที่มาชมภาพยนตร์รอบพิเศษค่ะ ภาพยนตร์เรื่องยังเบา ลูกค้าท่านใดค่ะได้รับคูปองแลกป๊อปคอร์นกันไปแล้วค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ คือเคี่ยวเข็นกันแบบหนักมากในเพลงเพลงนี้นะคะในเพลงหนังเนี่ย
ลูกค้าสามารถนำคูปองที่ได้รับมาแลกรับป๊อปคอร์นได้ในตอนนี้ค่ะ ที่แผนกป๊อปคอร์นบาร์ของเราค่ะ
มีอยู่เพลงหนึ่งที่ร้องใช้เวลาประมาณสี่ สี่วันนะคะถึงจะเสร็จปกติแล้วหลิวจะร้องแค่วันเดียวสามเพลงหรือว่าสองเพลงเท่านั้นแต่ว่า อันเนี้ยสี่วันก็ คือยังไม่เสร็จเลยอ่ะก็ก็นานมากอะค่ะ
ลูกค้าท่านใดค่ะรับชมภาพยนตร์จบออกมาในขณะนี้ค่ะพารากอนซีนีเพล็กซ์ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
ค่ะใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะได้ฟังในหนังนิดๆหน่อยๆแล้วหลิวอยากให้ทุกคนได้ฟังในความเป็นลูกทุ่งจริงๆเพราะว่าสมัยเนี้ยคือ
ที่ให้เกียรติมาใช้บริการกับเราในวันนี้ค่ะ และขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านตรวจสอบทรัพย์สินอันมีค่าของท่านอีกครั้ง
มันหาฟังได้ยากแล้วนะคะแล้วอยากให้แฟนๆที่
ก่อนออกจากบริเวณโรงภาพยนตร์ค่ะ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสให้บริการกับลูกค้าทุกท่านอีกในครั้งต่อไป
เอ่อยัง คงคิดถึงความเป็นลูกทุ่งจริงๆคงความคิดถึงขลุ่ยคิดถึงเสียง
และสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะมีความประสงค์จะสแกนบัตรจอดรถ ลูกค้าสามารถนำบัตร
แทมเป็ตหรือเสียงดนตรีที่เป็นลูกทุ่งจริงๆเนี่ย
ลูกค้าสามารถนำบัตรจอดรถพร้อมกับบัตรชมภาพยนตร์
คุณจะได้ฟังในในเพลงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำการสแกนได้